สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำหนังฝรั่งมานำเสนอนะครับ สำหรับหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า The Hitman's Wife's Bodyguard แสบซ่าแบบว่า บอดี้การ์ด 2 เป็นหนังในปี 2021 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ไรอัน เรโน รับบท ไมเคิล ซามูเอล แอล แจ็กสัน รับบท แดเรียส แซลมา ฮาเยก รับบท โซเนีย และ แอนโตนิโอ บานเดลาส รับบท อริสโตเติล สำหรับเนื้อเรื่องนะครับ ไมเคิล บอดี้การ์ดอันดับต้นๆขององค์กร กำลังเข้ารับการบำบัดจากนักบำบัด เพราะเขาถูกแดเรียส นักฆ่าฝีมือฉกาจยิงลูกค้าของไมเคิล ทำให้ไมเคิลถูกยึดใบประกอบวิชาชีพบอดี้การ์ดไป นักบำบัดคิดว่าบำบัดไม่ได้แล้ว เพราะไมเคิลคิดแต่เรื่องการทำงาน เธอจึงสั่งให้ไมเคิลไปพักผ่อนที่คาปรี ประเทศอิตาลี ไมเคิลจึงทำตามนักบำบัด ในตอนนั้นเอง ประเทศกรีซกำลังเกิดจลาจล เพราะปัญหาทางเศรษฐกิจ ผู้นำได้ประกาศอะไรบางอย่าง ทำให้ผู้คนไม่พอใจ ขณะที่ผู้นำคนดังกล่าวออกจากที่แถลงการณ์ ทันใดนั้น บอดี้การ์ดของเขาถูกยิง ผู้นำถูกนำตัวมายังที่อื่น เมื่อฟื้นขึ้นมา อริสโตเติลขอให้ผู้นำถอนคำสั่ง แต่เขาไม่สามารถทำได้ อริสโตเติลจึงบอกว่า อีก 4 วัน ทั่วทั้งยุโรปต้องเจอปัญหาใหญ่ แล้วสั่งให้ลูกน้องฆ่าผู้นำ ทางด้านไมเคิลที่พักผ่อนอย่างสงบที่คาปรี ระหว่างที่เขานอนเล่นริมสระน้ำ ทันใดนั้นเกิดเหตุยิงปะทะกันขึ้น โซเนีย ภรรยาของเดเลียสรีบมาลากตัวไมเคิลไป ทั้งสองหลบลูกกระสุนที่ชายฉกรรจ์ยิงมา โซเนียบอกว่าเธอมาตามไมเคิลไปช่วยสามีของเธอ เพราะระหว่างที่แดเลียสและเธอฮันนีมูนนั้น อยู่ดีๆ แดเลียสถูกมาเฟียจับตัวไป ก่อนถูกจับตัวไป แดเลียสบอกให้มาตามไมเคิลไปช่วยเขา ไมเคิลจึงตัดสินใจช่วยแดเลียส ถึงแม้แดเลียสจะทำให้เขาตกงานก็ตาม ทางด้านอริสโตเติล เขาได้ติดต่อกับผู้ค้าอาวุธคนหนึ่ง อริสโตเติลได้ชมการสาธิตสินค้า โดยการทำให้ไฟฟ้าดับไปทั้งเมือง เขาพอใจมาก จึงสั่งให้ลูกน้องฆ่าชายคนดังกล่าว และขโมยซอฟต์แวร์นี้มา เช้าวันต่อมา โอนิล เจ้าหน้าที่ตำรวจสากลมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ เขาพบว่าผู้ตายเป็นที่ต้องการตัวของหลายประเทศ เพราะเป็นผู้ขายซอฟต์แวร์ทำลายระบบต่างๆในหลายประเทศ โอนิลจึงคิดแผนการอะไรได้ ทางด้านไมเคิลและโซเนีย ทั้งสองไปยังแหล่งกบดานของมาเฟียที่จับแดเลียสไป ไมเคิลบอกให้โซเนียลักลอบเข้าไป เพื่อไม่ให้เป้าหมายไหวตัวทัน แต่โซเนียไม่ฟัง สาดกระสุนใส่เหล่ามาเฟีย สุดท้ายทั้งสองสามารถช่วยแดเลียสได้สำเร็จ ระหว่างที่ทั้งสามเดินออกจากอาคาร อยู่ดีๆ มีคนจับตัวทั้งสามไป เมื่อทั้งสามฟื้นขึ้นมา พบว่าเป็นโอนิลที่สั่งให้ตำรวจสากลมาจับตัวพวกเขา โอนิลบอกว่ามาเฟียที่พวกเขาไปฆ่า คือสายของเขาที่ติดต่อซื้ออาวุธ เพื่อสืบหาว่าใครคิดจะทำลายระบบในประเทศทางยุโรป โอนิลจึงเสนอให้ทั้งสามไปซื้อซอฟต์แวร์ระบุตำแหน่งแทนมาเฟียที่ทั้งสามฆ่าไป เพื่อสาวตัวให้ถึงผู้ก่อการที่แท้จริง ตอนแรกทั้งสามไม่เอาด้วย แต่ถูกโอนิลขู่ว่าจะขึ้นบัญชีแดงให้ตำรวจทั่วโลกตามล่า ทั้งสามจึงยอมทำตาม โอนิลจึงให้เงินมาจำนวนหนึ่งเพื่อหลอกซื้อซอฟต์แวร์ดังกล่าว ทั้งสามเดินทางไปยังที่หมาย แต่ระหว่างทางโซเนียโมโหที่แดเรียสคุยโทรศัพท์กับคนอื่น เธอคิดจะขับรถชนใส่ แต่ไมเคิลดันถูกลูกหลง โดนชนสลบไป เมื่อแดเรียสเห็นดังนั้น จึงบอกโซเนียว่าเขาโทรไปจองละครเวทีที่เธอชอบ ทำให้เธอดีใจอย่างมาก หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้นำเงินที่ได้จากโอนิลไปผลาญจนหมด จนไมเคิลฟื้นขึ้นมา เขาบอกว่าเราต้องทำภารกิจต่อ เขาจะยอมใช้เงินเก็บของเขาเอง ทั้งสามจึงไปยังที่หมาย โดยให้โซเนียปลอมตัวเป็นภรรยาของมาเฟีย แล้วให้ไมเคิลเป็นบอดี้การ์ด โดยมีเดเลียสซุ่มอยู่ภายนอก โซเนียเข้าไปทำการซื้อขายตามปกติ โดยคนขายได้มอบกระเป๋าระบุพิกัดการโจมตีทั่วทั้งยุโรป แล้วใส่กำไลข้อมือให้กับโซเนีย พร้อมทั้งบอกว่าถ้ากระเป๋าใบนี้อยู่ห่างจากกำไล กำไลจะระเบิดทันที หลังจากซื้อขายกันเสร็จ คนขายซอฟต์แวร์แซวว่าทำไมมาเฟียมีภรรยาแก่ ทำให้โซเนียโมโหมาก กราดยิงทุกคนในร้าน การต่อสู้ในร้านเป็นไปอย่างดุเดือด จนตำรวจสากลเข้ามาจับกุมผู้คนในร้าน โซเนียเห็นท่าไม่ดี บอกให้เดเลียสและไมเคิลหนีไป แต่ไมเคิลโดนยิง ได้รับบาดเจ็บ โซเนียจึงนำร่างไมเคิลหนีลงเรือที่เดเลียสเตรียมไว้ ทั้งสามจึงหนีไป เมื่อหนีออกมาได้สำเร็จ เดเลียสและโซเนียคิดว่าไมเคิลตายแล้ว แต่ปรากฏว่าไมเคิลใส่เสื้อกันกระสุนทำให้รอดชีวิต ทั้งสามถูกออกหมายแดง ตำรวจสากลทั้งโลกตามล่าตัว ไมเคิลบอกว่าถ้าอยากทำสิ่งที่ถูกต้อง เราต้องทำตามแผนการต่อ โดยการไปขายซอฟต์แวร์นี้ให้กับผู้ซื้อ ทั้งสามจึงไปยังโรงละครในอิตาลี เมื่อถึงที่หมาย พบว่าเป้าหมายคืออริสโตเติล โซเนียรู้สึกคุ้นๆหน้าเขา แต่จำไม่ได้ว่าใคร ทันใดนั้น ทั้งสามถูกยิงจากมือปืนของอริสโตเติล อริสโตเติลรู้ว่าทั้งสามมีซอฟต์แวร์ จึงสั่งให้ลูกน้องจับเป็นมา ทั้งสามไม่มีทางเลือก จึงหนีการตามล่า ทั้งสามถูกคอของอริสโตเติลตามล่า แต่ก็รอดตัวมาได้ หลังจากทั้งสามรอดมาได้ ไม่มีทางเลือกอีก ไมเคิลจึงตัดสินใจนำทั้งสองไปยังบ้านพ่อของเขา ซึ่งอยู่ในเมืองนี้ เมื่อได้เจอกับพ่อ ไมเคิลก็กอดพ่ออย่างดีใจ พ่อไมเคิลจึงบอกว่าพ่อจะจัดหาที่กบดานและถอดกำไลให้โซเนีย ทั้งสามจึงกล่าวขอบคุณ หลังจากพักผ่อนไปสักพัก ไมเคิล เดเลียส และโซเนีย จึงออกไปขับรถเล่นข้างนอก ขณะที่จอดรถอยู่ที่หอคอย ทันใดนั้น ทั้งสามถูกยาสลบยิงใส่ เมื่อฟื้นขึ้นมา พบว่าลูกน้องอริสโตเติลจับตัวมา อริสโตเติลลงจากบันได ทำให้โซเนียนึกถึงเรื่องราวความหลังที่เธอเคยรักกับอริสโตเติลแต่เธอพลัดตกแม่น้ำเมื่อฟื้นขึ้นมาความทรงจำหายไปหมดเพิ่งมาจำได้ตอนนี้ อริสโตเติลจึงบอกให้โซเนียมาอยู่กับเขาและถอดกำไลข้อมือให้ โซเนียจึงเลือกที่จะอยู่กับอริสโตเติล หลังจากนั้นไมเคิลและเดเลียสถูกนำตัวไปเค้นความลับเมื่อถึงห้องใต้ดินทั้งสองฉวยโอกาสจัดการลูกน้องอริสโตเติลและหนีออกมาจากบ้านหลังนั้นได้ในที่สุดก่อนออกจากบ้านเดเลียสเรียกให้โซเนียกลับมาแต่เธอไม่ยอมไปกับเดเลียสทั้งสองจึงพากันหนีออกมา ไมเคิลกลับไปที่บ้านและบอกพ่อว่าเขาถูกอริสโตเติลจับตัวไป แต่พ่อบอกเขาว่าเพราะอริสโตเติลเป็นลูกค้าของพ่อพ่อเลยจัดการไปอย่างนี้ไมเคิลโมโหพ่อมากจึงจุดไฟเผารถคันโปรดของพ่อไป หลังจากนั้นไมเคิลนั่งกินเหล้าที่บาร์แห่งหนึ่งซึ่งเขาพบเดเลียสนั่งอยู่ด้วยเช่นกันตอนนั้นเองมีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่ร้านซึ่งปลายสายขอคุยกับเดเลียสเดเลียสจึงรับสายพบว่าเป็นโซเนียโซเนียบอกว่าให้ทั้งสองรีบหนีออกมาพออริสโตเติลสั่งให้ลูกน้องไปจัดการทั้งสองและที่เธอบอกว่าจะอยู่กับโซเนียเพราะเธอจะสืบข้อมูลจนรู้แล้วว่าอริสโตเติลจะทำอะไรต่อทันใดนั้นอริสโตเติลมาพบตัวโซเนียเข้าแล้วจับตัวเธอไป ทางด้านไมเคิลและเดเลียสถูกคนบุกมายิงกราดที่บาร์แต่ทั้งสองก็รอดได้สำเร็จ ไมเคิลและเดเลียสไปขอความช่วยเหลือจากโอนิลเพราะทั้งสองรู้ว่าอริสโตเติลมีแผนการอะไรต่อโอนิลจึงจัดการให้ วันต่อมาไมเคิลและเดเลียสบุกไปยังเรือยอชต์กลางทะเล ทั้งสองใช้ตำรวจสากลซ้อนแผนทำให้รอดจากลูกน้องของอริสโตเติลได้ ทั้งสองขึ้นไปยังเรือยอชต์ที่อริสโตเติลอยู่ซึ่งตอนนั้นเครื่องขุดกำลังเจาะเข้าระบบใต้ทะเลเพื่อทำให้ไฟฟ้าทั้งยุโรปล่ม ไมเคิลและเดเลียสบุกเข้าไปจนเกิดการต่อสู้อย่างดุเดือด จนสุดท้ายพ่อไมเคิลขึ้นมาบนเรือแต่ก็ถูกไมเคิลจัดการส่วนอริสโตเติลถูกเดเลียสจัดการได้ในที่สุดก่อนที่เวลานับถอยหลังจะหมดเวลาไมเคิลหยุดเครื่องจักรด้วยมือและบอกให้เดเลียสและโซเนียวิ่งหนีทั้งสามจึงกระโดดลงทะเลทันใดนั้นเรือยอชต์เกิดระเบิดขึ้นทั้งสามรอดตายได้ในที่สุด ข่าวการช่วยโลกไว้โอนิลได้รับความชอบไปเต็มๆแต่เขาได้มอบเรือให้ทั้งสามไปอยู่ก่อนเขาจะทำเรื่องปลดล็อกหมายแดงให้ทั้งสาม จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้สำหรับความรู้สึกหลังรับชมในเรื่องสนุกมากๆครับดูเพลินได้ทั้งเรื่องและฉากต่อสู้มันมากครับยิงกันระเบิดอย่างมัน ใครชอบหนังแอคชั่นสนุกๆแนะนำเรื่องนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ